อนาคตหลังจากนี้ไปของเอเดนอาซาร์ไม่แน่นอนครับเขาจะเล่นต่อหรือว่าจะแขวนสตั๊ดมันมีสิทธิ์เกิดขึ้นหมดเลย รายงานล่าสุดจากอาร์สครับบอกเลยว่าเอเดนอาซาร์กำลังพิจารณาแขวนสตั๊ดในวัยแค่ 32 ปีนะครับ ตอนนี้มีรายงานข่าวว่าเอเดนอาซาร์ครับสตาร์ทีมชาติเบลเยียมกำลังพิจารณาที่จะแขวนสตั๊ดตัวเองในวัย 32 ปีครับหลังจากอำลาเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้เอเดนอาซาร์ครับย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวที่มันโคตรจะมหาศาลเมื่อปี 2019 ครับหลังเขาสร้างผลงานดีกับเชลซีจนกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของโลกแต่ก็ต้องเจอกับความผิดหวังอย่างต่อเนื่องจากการบาดเจ็บที่ซานติอาโกเบอร์นาเบวนะครับเขาลงเล่นในลีกไปแค่ 54 เกมให้กับเรอัลมาดริดตลอด 4 ปีนะครับทำได้แค่ 7 ประตูรวมทุกรายการเท่านั้นว่ากันว่าเอเดนอาซาร์ครับไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เลยโดยโทนี่โครสครับพูดเปรียบเปรยว่าเขาเป็นนักเตะที่ย้ายมาเพื่อเงินและปล่อยให้อาชีพของตัวเองตายไปในการเตือนจูด เบลลิงแฮมนักเตะคนใหม่นะครับ ครั้งก่อนที่ผ่านมาก็บอกว่าอาซาเนี่ยอาจจะย้ายไปเล่นกับเลโอเนลเมสซี่ก็ได้ที่อินเตอร์ไมอามี่หรือกลับไปค้าแข้งที่เบลเยียมหลังยกเลิกสัญญากับเรอัลมาดริดแต่ล่าสุดเขาเตรียมพิจารณาที่จะแขวนสตั๊ดแล้วนะครับรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าเอเดนอาซาในวัย 32 ปีปฏิเสธข้อเสนอจากอินเตอร์ไมอามี่และอาจจะแขวนสตั๊ดไปเลยเนื่องจากอาการบาดเจ็บของเขานะครับสื่อยังบอกอีกว่าเอเดนอาซาและก็ครอบครัวเขาตั้งรากฐานในกรุงมาดริดครับไม่ต้องการย้ายไปไหนซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของอนาคตด้วยนอกจากนี้อาซาก็ได้ประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปแล้วหลังจากเบลเยียมตกรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลก 2022 มานะครับเขาเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ยูโรปาลีก 2 สมัยทำไป 110 ประตูจาก 352 เกมกับเชลซีโดยคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีถึง 4 ครั้งนะครับถึงแม้ว่าช่วงเวลาของอาซากับเรอัลมาดริดจะไม่ได้มีอะไรที่มันน่าจดจำนะครับแต่เขาก็คว้าแชมป์ลาลิกาสเปน 2 สมัยแชมป์ UCL แล้วก็โกปาเดเรอีกนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องติดตามยาวๆสำหรับอนาคตของเอเดนอาซาครับสื่อหลายสำนักก็บอกว่าเขาตอนนี้กำลังพิจารณาแขวนสตั๊ดในวัยแค่ 32 ปีอาจจะพอแล้วหรือเปล่าสำหรับเส้นทางฟุตบอลของเอเดนอาซาครับเป็นอย่างนี้ไปได้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม